บูรณ์ ย่อมเจริญทุกขานุปัสสนา นะคะ ผู้ที่เจริญทุกขานุปัสสนาบริบูรณ์แล้วนะคะ ย่อมสามารถที่จะเจริญอนัตตานุปัสสนาได้นะคะ ผู้ที่พิจารณาอนัตตาโดยความเป็นอนัตตาหรือว่าทำอนัตตานุปัสสนาได้บริบูรณ์เนี่ย ก็จะสามารถที่จะเจริญนิพพิทานุปัสสนาได้ นิพพิทานุปัสสนาเนี่ยองค์ธรรมก็คือปัญญานะคะ ปัญญาที่เห็น ขันธ์ทั้งห้าเรียกว่า กำหนดรู้ขันธ์ห้าแล้วเบื่อหน่ายด้วยปัญญาว่ามันไร้สาระทำนองนี้นะคะ เวลาที่ปัญญาระดับความเบื่อหน่าย เป็นปัญญาที่เห็นไตรลักษณ์เห็นรูปนามเนี่ยเราก็รู้สึกเบื่อหน่ายในขันธ์ห้ามันก็จะเริ่มสละมากขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ ก็จะสามารถ กำหนดรู้ขันธ์ห้าโดยการคลายกำหนัดได้ เรียกว่าเป็นวิราคานุปัสสนา ก็คือเป็นปัญญาที่เกิดขึ้นนั่นแหละ เห็นขันธ์ห้าโดยความเป็นไตรลักษณ์นั่นแหละ แต่เกิดความคลายตัวมากขึ้นนะคะ คือหมายความว่า โอกาสที่ตัณหาจะเข้าไปยึดเนี่ยมันเริ่มหมดแรงลงนะคะ เรียกว่าเป็นวิราคานุปัสสนา ผู้ที่เจริญวิราคานุปัสสนาได้มากพอได้บริบูรณ์เนี่ยคำว่าบริบูรณ์คือต้องใช้เวลาเยอะเนืองๆนะคะ จึงจะมาถึงขั้นเจริญปฏินิสักคานุปัสสนาได้ นี่อรรถะของภังคญาณเนี่ยคืออนุปัสสนา7ค่ะ แต่ท่านไม่ได้พูดชี้แจงละเอียด แต่อย่างที่หนูบอกนะคะ ไปถึงวิปัสสนาระดับสูงก็ไม่ทิ้ง ไตรลักษณ์นะคะ ไม่ทิ้งไตรลักษณะของอันที่หนึ่งนะคะ สองไม่ทิ้งนามรูปนะคะ อารมณ์ยังเป็นนามรูปอยู่นะคะ ไม่เคยทิ้งนามรูป ไม่เคยทิ้งไตรลักษณ์ แล้วปัญญานั้นเองนะคะ คือ มหาวิปัสสนา18เราจะพูดโดยนัยยะไหนก็ได้ ในแต่ละข้อมีหมดนะคะ ท่านก็ชี้แจงมาให้เราแล้วตั้งแต่สัมมาสนญาณก็เริ่ม มีมหาวิปัสสนา ประมาณ 3-4 ข้อนะคะ จาก 18 ข้ออย่างนี้เป็นต้นค่ะ ส่วนภังคญาณก็คือมีมหาวิปัสสนาเนี่ยก็คือเน้น 7 ข้อ แล้วก็เดี๋ยวข้ออื่นท่านก็วนกลับมาตรงนี้อีกอะค่ะ แต่มันเป็นปัญญาที่ลึกลงซาบซึ้งเรื่องของไตรลักษณ์มั่นคงแน่วแน่ จิตไม่สัดส่ายสมาธิมากขึ้น ขณะนี้เนี่ยพูดถึงเอกคตาสมาธิเนี่ยนะคะ ในการที่คนที่กำหนดรู้แต่ละญาณมาได้ถึงระดับนี้เนี่ยเป็นจิตที่มีสมาธิมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะตอนบรรลุธรรมจิตเป็นอัปปนาสมาธิค่ะ เพราะฉะนั้นสมาธิก็ต้องเพิ่มขึ้นด้วย นี่คืออินทรีย์5แต่ละระดับก็เพิ่มขึ้น สมาธินทรีย์ก็เพิ่มขึ้น ปัญญินทรีย์ก็เพิ่มขึ้นอย่างนี้ค่ะ
แสดงว่า ถ้าผมคิดนะถ้าอย่างนั้นนะถ้า จะนิพพิทานุปัสสนาเนี่ยคุณจะเห็นความเบื่อหน่าย โดยเนืองๆเนี่ย คุณต้องเห็นความดับก่อนภังคาเนี่ย อย่างนั้นไหมมันแค่ให้มันกินความไหมมันกินความไว้อะ อมความไว้อะ นิพพิทานุปัสสนา
อะค่ะหนู ใช่ก็คือหนู
อ มความดับเอาไว้ที่คุณจะต้องไปเห็นนะ เออ
ก็มันเห็นความดับแล้วพอผ่านอุทยพยญาณเสร็จปั๊บเนี่ยไตรลักษณ์ปรากฏขึ้นด้วยความถี่ยิบก็เล็งไปที่เห็นแต่ความดับดับดับเพราะว่าคล่องแล้วไงคะเหมือนคนเขียนกอไก่ก็เขียนเป็นตัวยูคว่ำก็เป็นกอไก่ละเป็นอันเข้าใจอย่างนี้นะคะแล้วก็ไม่ต้องใช้เวลานานเลยก็ปึ๊บก็เป็นกอไก่เลยค่ะ ภังคานุปัสสนาก็เหมือนกันแล้วก็มีหลายนัยยะนะคะอย่างเมื่อกี้ที่อาจารย์ประเชิญอ่านเนี่ยตรงจุดนั้นหนูเพ่งมากเลยนะคะก็คือท่านพูดบอกว่าถ้าคนเจริญอนิจจานุปัสสนาเนี่ย แสดงว่าสละละทิ้งนิจจสัญญาได้นะคะคำว่าทิ้งก็คือดับนิจจสัญญานั่นเองก็เป็นภังคญาณค่ะเป็นญาณที่ดับ สิ่งที่มันเป็นวิปลาสอะค่ะ แล้วก็จะมีโดยนัยยะอย่างอื่นที่ท่านเทียบเคียงอะว่ามีปัญญาระดับนี้ดับอะไร มีปัญญาระดับนี้อะไรดับ ที่เมื่อกี้อาจารย์ประเชิญอ่านไม่ทราบอาจารย์ประเชิญลองอ่านให้ฟังอีกทีหน่อยได้ไหมคะก่อนที่จะขึ้นย่อหน้าใหม่อะค่ะตรงนั้นน่ะข้อความสำคัญนะคะคือเป็นนัยยะของภังคญาณอีกแบบหนึ่งนะตามความเข้าใจของหนู คือคำว่าภังคะคือความดับไง ความดับไปของวิปลาสต่างๆก็ถูกดับดับดับเหมือนกันอันนี้หนูเข้าใจแบบนี้นะคะ ไม่ทราบอาจารย์ประเชิญจะเข้าใจตรง จุดที่หนูพูดไหมคะ
ลองทวนทีนะครับ ในข้อ743นะครับ บัดนี้เพื่อจะแสดงการละธรรมทั้งหลายที่เหลือ ซึ่งละได้ด้วยญาณทั้งหลายของพระภิกษุนั้น ท่านจึงกล่าวไว้ว่า เมื่อเห็นเนืองๆโดยความไม่เที่ยงก็จะละนิจจสัญญาเสียได้ดังนี้เป็นต้น ก็ท่านก็ยกเอาสัญญาเดียวนะครับคือ อนิจจสัญญาขึ้นมาซึ่งก็ ละไอ้ตัว สัญญาที่เป็นอกุศลหรือสัญญาวิปลาสนั้นนะครับอันนี้ละโดยตรง ซึ่งก่อนหน้านี้มันก็ทยอยละมาอยู่แล้วนะครับ แต่ตรงนี้ เป็นการละ ที่ท่านใช้คำว่าปหานปริญญานะครับ คือขั้นที่ละจริงๆถึงขั้นที่จะ สลัดทิ้ง ไม่ยึดถือไว้นะครับ เป็นงั้น ครับ เชิญครับเชิญสนทนา
ค่ะคือสิ่งที่เราจะต้องดับเนี่ยมันมีเยอะมากนะคะ ปัญญาจึงต้องเกิดขึ้นมา ทำงานบ่อยๆนะคะ จึงจะมีกำลังเป็นปัญญาพละ จึงจะเป็นปัญญินทรีย์ แต่ขณะนี้สมมุติว่าใครสนใจที่จะเจริญวิปัสสนานั้นก็ต้องมีศรัทธา ที่จะปฏิบัติด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นศรัทธาก็มาด้วย และแน่นอนนะคะ ศีลก็ต้องดีก่อน สมาธิจิตต้องสงบระดับหนึ่ง เป็นการอบรมกุศลขั้นสูงมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆซึ่งเน้นปัญญานะคะ แล้วก็ปัญญาเนี่ยก็ไล่มาตั้งแต่ญาณที่1 2 3 4 5 ซึ่งเป็นเรื่องยากเป็นเรื่องสูงนะคะ แต่ถ้าดูสังเกตดูดีๆแล้ว ที่พระอาจารย์สมบัติท่านบรรยายอ่ะทำให้เราเข้าใจง่าย ถ้าเราไม่ฟังพระอาจารย์สมบัติมาก่อนค่ะ เราไม่เข้าใจหรอกเรื่องพวกนี้ เป็นเพราะฟังพระอาจารย์หลายๆรอบแล้วกว่าจะฟังพระอาจารย์รู้เรื่องก็ใช้เวลานานนะคะ แล้วต้องตามอ่านด้วย เพราะว่าพระอาจารย์ท่านก็อธิบายอย่างรวดเร็วอะค่ะ แต่ถ้าเราอ่านเราก็จะได้อรรถะเนื้อความ คือจะต้องจี้ทุกพยัญชนะเลยนะคะ ใส่ใจทุกพยัญชนะเลย เป็นปัญญาทั้งหมด เป็นอารมณ์ของปัญญาทั้งหมดค่ะ ไม่สามารถจะกระโดดข้ามได้ ถ้ากระโดดข้ามปั๊บเนี่ย จะต่อไม่ติดทันทีนะคะ เพราะฉะนั้นต้องไปช้าๆนิดนึงค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยนะผมว่าตรงอนัตตานุปัสสนาเนี่ยมันยากนะ <coughs> คืออนิจจานุปัสสนาเนี่ยเห็นความไม่เที่ยง มีแล้วไม่มี อันนี้มันก็เห็น ใครก็เห็นถ้าบอกเขา ทุกขานุปัสสนาเป็นทุกข์ ถูกความเกิดและความเสื่อมบีบคั้น มันก็เนื่องกัน มีแล้วไม่มีมันไม่มีแล้วไม่มีเนี่ยมันทุกข์ แต่พอตอนอนัตตานุปัสสนาเนี่ยนะ คล้ายๆมันลึกซึ้งนะลึกซึ้งในแง่ว่า ไม่เป็นไปในอำนาจ จริงๆว่า ถ้าคิดตามเนี่ย ถ้าคิดตามไม่ คิดตามที่สอนที่ทรงสอนไว้เนี่ย ก็ตามไปมันก็ไม่มีอะไรนะ แต่มันจะง่ายอย่างนั้นไหม คิดดูก่อนสมัยพุทธกาลเนี่ย มันไม่มีไงอนัตตาเนี่ยเขาก็คิดไม่ได้ไง ต้องมีพระผู้มีพระภาคมาตรัสแล้วก็ถึงจะคิดได้ แต่เราก็แค่คิดตามว่า ไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชา มันก็เลย เกิดแล้วก็ดับ อย่างนั้นใช่ไหมอย่างนั้นหมายความว่าก็คิดตามไปแค่นั้นนะไม่ได้คิดลึกซึ้งอะไรไปมากกว่านั้น พอมีอนิจจา อนิจจังทุกขังแล้วก็อนัตตาต่อเลย พอถ้าอย่างนั้นพอเสร็จสามอันนี้ ก็นิพพิทาได้เลย เบื่อหน่าย เออ อย่างนั้นไหม เลยต้องมารู้ว่ามีภังคานุปัสสนาอะไรนี่ เห็นภังคญาณเป็นความดับไป
เดี๋ยวนะ ค่ะหนูแบ่งปันเรื่องที่อนัตตานิดนึงนะคะอนัตตาเนี่ยเป็นเรื่องที่มีเฉพาะในพระพุทธศาสนาเนี่ยแล้วก็ทรงชี้ให้เราเห็นเรื่องอนิจจังมาก่อนใช่ไหมคะอนิจจังคือความไม่เที่ยงของนามรูปเนี่ยเขาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะคะ พอลักษณะอย่างนี้ท่านก็เรียกว่าเป็นการถูกเบียดเบียนด้วยตัวเขาเองอยู่แล้วนะคะก็เลยเป็นลักษณะของทุกข์นะคะเป็นทุกขลักษณะ ในเมื่อเขาปรากฏแบบนี้เนี่ยมันไม่มีใครไปคอนโทรลได้ จะให้อยู่ยงคงกระพันนะคะไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายเลยเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ มันไม่อยู่ในอำนาจของใครๆทั้งสิ้นแม้พระผู้มีพระภาคก็ต้องทรงดับขันธปรินิพพานนะคะก็คือจุติจิตก็จะต้องเกิดเหมือนกับทุกคน อันนี้เป็นนัยยะของอนัตตานั่นเองนะคะซึ่งนอกศาสนาเขาไม่เข้าใจแน่นอนก็ต้องเป็นเรื่องยากก็ต้องฟังกันหลายรอบนะคะแม้คนที่อยู่ในเป็นผู้ที่อ่านพระไตรปิฎกเยอะ เราก็นับถือศาสนาพุทธมาอายุก็เยอะนะคะ หลายท่านก็ยังไม่เข้าใจอนัตตาค่ะ ก็ยังมีการถกเถียงกันเรื่องของว่า นิพพานเป็นอัตตานะเพราะเป็นสิ่งที่ตรงข้ามกับขันธ์ไง เป็นสิ่งที่ตรงข้ามกับสังขารธรรมไงนิพพานเป็นอสังขารนะคะเป็นวิสังขารธรรม ก็ต้องอัตตาสิ อะไรลักษณะอย่างนี้นะคะก็คือไม่เข้าใจค่ะสรุปคือไม่เข้าใจทั้งที่มีพยัญชนะบอกชัดเจนจึง การที่จะเข้าใจความหมายของคำสอนในพระไตรปิฎกนั้น ไม่ใช่ง่ายเลยค่ะ แน่นอนนะคะอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาค่ะแล้วก็ ต้องเรียกว่าค่อนข้างจะตัวใครตัวใครอ่ะคือ พระอาจารย์สมบัติก็บอกว่า เป็นทางสายเปลี่ยว ต้องเดินคนเดียว ไม่มีเพื่อนนะคะหมายความว่าเวลาเราจะเจริญวิปัสสนาเราก็ต้องทำคนเดียวนะคะแต่ก็เป็นเรื่องของ คนที่หิวข้าว แล้วรู้ว่าจะต้องกินข้าวเองหรือว่าคนที่เป็นโรคแล้วอยากหายโรคเนี่ย ก็ต้องไปหาหมอหมอให้ยามาก็ต้องกินยาต้องรู้จักรักษาตัวเองนะคะมันเป็นเลยเป็นเรื่องส่วนตัวค่ะเรื่องแบบนี้ ก็ อ่ะหนูก็แบ่งปันตอนนี้ไว้เท่านี้นะคะไม่ทราบท่านใดจะมีอะไรแบ่งปันไหมคะตอนนี้ หรือจะมีคำถามไหมคะ
ครับ อนัตตาเนี่ยจริงๆในคำบรรยายพระอาจารย์สมบัติท่านก็อธิบาย โดยเฉพาะในอนัตตลักขณสูตรนะครับที่ว่าพระผู้มีพระภาคบางครั้ง ยกเอา การอธิบายอนัตตาโดย เนื่องกับความไม่เที่ยงนะครับ บางครั้งก็ ยก ทุกขลักษณะ ขึ้นมา อธิบายอนัตตานะครับซึ่ง ก็อยู่ที่ ใน บริบทหรือผู้ฟังนะครับอย่างเช่นอนัตตลักขณสูตรเนี่ยก็ พระผู้มีพระภาคยก ตั้งแต่อนิจจังทุกขัง แล้วค่อยถึงอนัตตาที่ว่าสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตา คือมันเชื่อมโยงกันนะครับ เพราะฉะนั้นกุลบุตรหรือภิกษุในพระศาสนานี้ ในสุตตมยญาณคือมันช่ำชอง มัน รอบรู้จนเข้าใจแล้วนี่นะครับเพราะฉะนั้น ใน ปัญญาที่ประจักษ์แจ้งตรงนี้ มันก็ เห็นตามที่ฟังมาที่ศึกษามานะครับ ก็ไม่ยากแล้วใช่ไหมครับเพราะว่าในขั้นสาวกเนี่ย ผู้ที่เป็นพระศาสดาแสดงประกาศแต่งตั้งเปิดเผยไว้แล้วเนี่ย สำหรับสาวกมันก็ไม่น่าจะยากแล้ว แต่ ผู้ที่ค้นคว้าด้วยตนเองอย่าง พระผู้มีภาคนะครับอรหันตสมมาพุทธเจ้าหรือพระปัจเจกพุทธเจ้าอันนี้ยากแน่นอนเพราะฉะนั้นคนอื่น มันไม่ได้นะครับไม่สามารถที่จะเห็นความเป็นอนัตตาได้ เพราะฉะนั้นสาวกเนี่ยก็อาศัย พระธรรมคำสอน ในสูตรต่างๆที่เป็นสุตตมยญาณนะครับที่จะสะสมให้ เห็นความจริง ก็ไม่ยากแล้วนะครับ เพราะความที่ ทรงเปิดเผยแต่งตั้งทำให้ตื้นแล้วนะครับ ก็คล้อยตามได้ครับ
ค่ะอาจารย์เผชิญต่อภังคานุปัสสนาญาณต่อเลยค่ะสะกดรอยตามพยัญชนะต่อค่ะ
ยังไม่มีท่านใดจะสนทนาอย่างอื่นใช่ไหมครับ ครับ
อาจารย์เผชิญครับ ผมถามนิดนึง
ครับเชิญครับ
อ่านแล้วผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ ไอ้ข้อ744เนี่ย คือหมายความว่า เราจะต้องเห็นความดับของรูป แล้วก็เห็นความดับของจิต แล้วก็เห็นความดับ เป็นอารมณ์ต่อไปอีกหนึ่งคือเราเห็น3อันนะฮะใช่ไหมครับ
ครับ เดี๋ยวทวนนะครับ คือท่านอธิบายคำว่าย้ายการย้ายไปสู่วัตถุที่ตั้งนะครับ คือเห็นความดับของรูปแล้ว ความดับนั้นเห็นด้วยจิตดวงใดย้ายสู่วัตถุที่ตั้งอื่นจากวัตถุเดิม ด้วยการเห็นความดับของจิต แม้ดวงนั้น ต่อไปอีก คือเห็นความเกิดดับของรูป นะครับ ด้วยจิตนี่ก็อันนี้ก็เป็นที่เข้าใจกันนะครับว่าด้วยจิตในนี้ก็คือ รวมสัมปยุตธรรมด้วย นะครับรวมสัมปยุตธรรมซึ่งโดยตรงก็คือปัญญานะครับ แต่ก็รวมสัมปยุตธรรมอย่างอื่น แล้วก็ เห็นความดับของจิตแม้ดวงนั้นต่อไปอีก นี่ก็เป็นการอธิบายคำว่าย้ายการย้ายไปสู่วัตถุที่ตั้งนะครับ คือเห็นรูป โดยความดับของรูปอันนี้ก็เป็นโดยตรงของ ภังคานุปัสสนาอยู่แล้วนะครับ แต่ ก็พิจารณาจิตนั้นด้วยนะครับ เห็นความดับของจิตนั้นคือจิตดวงก่อนนั้น เป็นอย่างนั้น ไม่ทราบท่าน นะหมอเชิญครับข้อนี้
ค่ะ
เอออ่ะคุณหมอพูด
ขออนุญาตนิดนึงนะคะ ก็คือสังเกตนะคะ ท่านบอกว่า ให้เรากำหนดรู้ที่วัตถุใดวัตถุหนึ่ง ท่านใช้คำว่าวัตถุนะคะ และท่านก็เริ่มว่าสมมุติเราสนใจ รูปขันธ์ก่อนนะคะ เช่นมาสนใจที่หทัยวัตถุว่า ปัญญาหรือจิตที่กำลังอบรมเจริญปัญญาเนี่ยนะคะ ทั้งจิตทั้งปัญญาเนี่ยเกิดที่หทัยวัตถุ หทัยวัตถุนั้นก็เกิดจากสี่สมุฏเกิดจากกรรมสมุฏฐานใช่ เกิดจากกรรมนะคะ เป็นกรรมสมุฏฐาน แล้วก็จะต้องมีสมุฏฐานอื่นเนี่ยมาหล่อเลี้ยงด้วย เอา อาหารมาเลี้ยงด้วย ถ้าไม่มีอาหารหทัยวัตถุก็ต้องดับไปเช่นกันนะคะ อันนี้คือรอบรู้โดยปัจจัยค่ะ แล้วก็ เห็นความเกิดความดับความอนิจจังนะคะ อนิจจังไม่เที่ยงคือปัญญาก็จะเข้าใจด้วยความรวดเร็วจากญาณก่อนๆที่สะสมมาดีแล้ว นี้พอพิจารณารูปแล้วเนี่ย คือ จากเบื้องต้นเนี่ยปัญญาก็ฉลาดรู้เนาะว่าคนเนี่ยคือรูปกับนามหรือขันธ์ทั้งห้านะคะ พอพิจารณารูปขันธ์แล้วเนี่ยก็มา พิจารณานามโดยท่านยกเอาจิตขึ้นเป็นประธานคือวิญญาณขันธ์ ว่าตัว มหากุศลญาณสัมปยุตตจิตเนี่ยที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ยเขาก็ไม่เที่ยงนะ ดวงก่อนก็ดับไปแล้วนะคะ ดวงใหม่ถึงเกิดขึ้น ก็พิจารณาว่ามันก็ดับตลอด จิตก็ดับตลอดนะคะ สัมปยุตธรรมย้ายวัตถุที่กำหนด ปัญญาก็ดับค่ะ สติก็ดับ วิริยะเจตสิกก็ดับ ศรัทธาก็ดับนะคะ ทั้งหมดเลย โสภณะสาธารณะเจตสิก19เกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับแต่ว่าเน้นไปที่ดับนั่นเองแต่ว่าท่านพูดโดยย่อว่าเราต้องทำปหานปริญญา ซึ่ง ทำปหานปริญญาที่วัตถุ ที่ตัณหามันชอบยึดติดให้หมดนะคะ เหมือนกับที่พระอาจารย์สมบัติท่านจะชอบบอกว่า กิเลสเรายึดมั่นถือมั่นอะไรมากก็ไปทำปริญญาในตัวนั้นก่อนเพราะอันนั้นน่ะเป็นสังโยชน์ที่ผูกแน่นนะคะ ถ้าเราไม่ทำปริญญาในสิ่งนั้นจิตก็จะเศร้าหมองอยู่ตลอดเวลาที่คิดถึงสิ่งนั้นเป็นอารมณ์นะคะ ในส่วนตรงนี้ภังคญาณท่านก็สอนเราโดยเบสิกเดิมก็คือคุณต้องไปกำหนดรู้รูปกับนามนะ แต่ท่านย่อๆว่า พอกำหนดรู้วัตถุเสร็จเรียบร้อยนะคะวัตถุรูปก็คือรูปขันธ์เสร็จเรียบร้อยก็ย้ายมาพิจารณาจิต จิตก็ดับไปเหมือนกันเพราะเราเป็นขันธ์ห้าเราต้องรู้จักทั้งรูปทั้งนามค่ะไม่งั้นแล้วมันจะเกิดปัญหาอย่างนี้ เวลาเราสังเกตนะคะคนที่พูดธรรมะก่อนๆตอนเราเป็นเด็กๆเนี่ยหรือว่าเป็นวัยรุ่นแต่ละท่านเนี่ย จะสังเกตว่า จะมีคำว่าจิตผู้รู้ นะคะ หรือว่า ทำจิตให้เป็นปกติไม่หวั่นไหวกับอะไร ไม่หวั่นไหวกับโลกธรรมจิตต้องเป็นปกติวางเฉย คือยังมีจิตอยู่ตลอดเลยนะคะลองสังเกตดูนะคะเขาไม่ได้ทำปริญญาในจิตค่ะ จิตคือวิญญาณขันธ์เป็นหนึ่งในขันธ์ห้าแต่ทุกคนก็บอกว่าจิตผู้รู้บ้างนะคะหรือว่าจิตเนี่ยต้องปกติไม่กระพือไม่หวั่นไหว นั่นคือการบรรลุธรรมคือมันไม่ใช่คือผิดตั้งแต่อริยสัจสี่แล้วแล้วก็ ไม่รู้เลยว่าตัวทุกข์เนี่ยคือตัวจิต แต่ให้รักษาจิตอยู่นั่นนะคะแต่ วิปัสสนาญาณจริงๆให้กำหนดรู้ว่าจิตก็ไม่เที่ยงค่ะ ขณะที่นี้ก็คือไม่เที่ยงไม่เที่ยงตลอดนะคะตรงนี้ค่ะเป็นจุดพลาดแต่ถ้าเราสะกดรอยตามคัมภีร์วิสุทธิมรรคเนี่ยท่านก็บอกว่าจิตก็ไม่เที่ยง จิตก็ดับเหมือนกันต้องเบื่อหน่ายในจิตด้วยไม่งั้นแล้วก็ยึดจิตค่ะ ยึดจิตเกิดมาใหม่ก็มีจิตอีกไปรูปประพรหมอรูปประพรหมก็จิตทั้งนั้นเลย แสดงว่ายังเป็นอุจเฉ เป็นสัสสตทิฏฐิ ถ้ายังไม่ทำปริญญาในจิตเนี่ยซึ่ง ตามความเข้าใจส่วนตัวเนี่ยคนเห็นจิตว่าไม่เที่ยงเนี่ยมันยากค่ะ ยากมาก แม้กระทั่งคนที่บอกว่ากำลังศึกษาพระพุทธศาสนาเข้าใจนู่นนี่นั่นก็ตามเถอะค่ะ ก็ลองฟังดูนะคะเราก็ลองพิจารณาดูค่ะ เอ้ยหนูแบ่งปันตรงส่วนที่อาจารย์ประเชิญอ่านเมื่อกี้นะคะสาธุค่ะ เชิญพี่ภาคินค่ะ
อ๋อผมก็เห็นด้วยนะคือว่าคนที่ ทุกวันนี้เขาก็พยายามจะมาบอกผมให้ดูจิตดูอะไรเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะดูกัน คือผมเรียนพระอภิธรรมแล้วอ่ะ ผมก็รู้ลักษณะของจิตของเจตสิกแล้ว แต่อย่างข้อเนี้ย344เนี่ยวัตถุ ที่ใช้ ที่เลื่อนวัตถุคือให้เห็นทั้งนามทั้งรูปอะใช่ไหมว่า มันแตกดับอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเรียนพระอภิธรรมมันก็รู้อยู่แล้วมันก็เปลี่ยนแปรเปลี่ยนตลอดแต่จริงๆที่ ยังไม่ปรากฏเป็นยังไม่ประจักษ์ก็คือยังไม่เห็นเขาแล้วนะเห็นเขากลับ ไปตาม ปัสนาญาณนั่นแหละ แต่ก็รู้อยู่ว่ามันไม่เที่ยง มันแปรเปลี่ยนไปเรื่อยๆทั้งรูปทั้งนาม ก็ไม่รู้อย่างเงี้ยก็คือรอประจักษ์ไปก็คือย้ำญาณไปเรื่อยๆนั่นแหละ ตอนเนี้ย ก็ศึกษาตามไปก็ย้ำคอยดูไปเรื่อยๆแล้วกัน คอยตามไปดูไม่รู้จะพูดไงดี อย่างนั้นนะครับ
ค่ะ คืออันที่พี่ภาคินเรียนพระอภิธรรมมาแล้วก็เข้าใจว่ารูปนามเกิดดับเนี่ย เป็นสุตตมยญาณเป็นความเข้าใจขั้นฟังนะคะ แต่ภังคญาณที่ท่านพูดเนี่ยอันนี้เป็นขั้นประจักษ์แจ้งแล้ว หมายถึงเนื้อความในพยัญชนะนะคะ ซึ่ง จิตเราเนี่ยกำหนดรู้สิ่งใดสิ่งหนึ่งได้ทีละหนึ่งเท่านั้น ถ้าจะกำหนดรู้รูปจะหมายความว่าปัญญาเนี่ยตามเห็นรูปโดยความดับดับดับเนี่ยก็ต้องเพ่งแต่รูปอย่างเดียวค่ะ เมื่อเพ่งแต่รูปจนกระทั่งเหมือนกับว่าพอใจแล้วก็ย้ายมาเพ่งจิตด้วย เพราะว่าปัญญาที่ไปเห็นรูปที่ดับเนี่ยปัญญาก็เกิดดับเหมือนกัน แล้วปัญญาก็เกิดที่จิต ปัญญากับจิตนั้นเป็นนาม ถ้าจะเพ่งที่จิตก็จิตอย่างเดียว ถ้าจะเพ่งที่ปัญญาก็ปัญญาอย่างเดียว ถ้าจะเพ่งที่วิตกกะเจตสิกหรือสัมมาสังกัปปะก็เพ่งที่วิตกกะอย่างเดียว เพราะว่า นี่การทำปริญญาเนี่ยหรือการทำการเจริญวิปัสสนาเนี่ยคือการรู้รูปทีละหนึ่งหรือนามทีละหนึ่ง เพราะฉะนั้นวิปัสสนาญาณที่หนึ่งจึงสำคัญที่สุดนะคะ ที่จะต้องรู้วิเศษลักษณะของแต่ละ นามธรรมรูปธรรม ถ้ายังไม่ผ่านยังไม่ประจักษ์แจ้งยังไม่เข้าใจนะคะ มันจะไม่เข้าใจญาณอื่นค่ะ เพราะว่าต้องใช้เบสิกพื้นฐานจากญาณที่หนึ่ง ญาณที่สองก็ต้องใช้สามก็ต้องใช้ค่ะ พี่ภาคินมีอะไรเพิ่มไหมคะ
ไม่มีแล้วหมดเวลา พรุ่งนี้สนทนาต่อ มีท่านใดจะสนทนาอีกไหมครับ ไม่มี <coughs> อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตา ธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ สาธุสาธุ